สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาร้านที่แบบจะกินหนอนได้กินแมลงที่โปรตีนสูงได้ค่ะ มันชื่อว่าไม้ไทลาค่ะ
โอเค งั้นเข้าไปที่ครกไม้ไทยไลกันเลยค่ะ ไปเลย
กินนี่เรามีให้ยาน่าเลือกนะ มีจิ้งหรีดทอด แม่เป้งทอดรถด่วนทอดตั๊กแตนทอด แมงกะชอนทอด อะไรเนี่ย จีหนูคั่ว แมงดา ไข่ทอด ดักแด้ยาน่าเลือกนี้เอาอะไร
หนูอยากได้ดักแด้กับจิ้งหรีด
อ่าเอาดักดักแด้หนึ่งจิ้งหรีดหนึ่งครับ
อันนี้นะคะคือจิ้งหรีดและอันนี้ก็คือดักแด้นะคะ และอันนี้ก็คือรังผึ้งค่ะ เป็นรังผึ้งอ่อนจะหวานหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็จิ้มกับเกลือ
สิ
จิ้งหรีดนะคะ
จริง
จิ้มแล้วกินได้เลยหรือว่าต้องเอาปีกออก
จิ้มไม่ต้องเอาออก มันกรอบมันกรอบ
กินไหมแม่กินไหมอร่อยนะกรอบๆอร่อยไหม
อร่อยไหมคะนายา
ว้าวว้าวนี่คือจิ้งหรีดแล้วก็ดักแด้นะคะ เราจะมากินพร้อมกันก่อนที่จะกินเราจะมาจิ้มน้ำจิ้มกันก่อน แล้วจะดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงอร่อยมากเลย
แมลงมีอะไร
มีโปรตีนเยอะมากเลยนะคะพวกเนี้ย อร่อยมากกรอบๆ
แล้วทำไมยาน่าถึงกล้ากินมันอ่ะ
เพราะว่ามันอร่อยมากค่ะ คือครั้งครั้งแรกของชีวิตหนูเลยค่ะ
ไม่กลัวเหรอเพราะอะไร
เพราะว่าหนูรู้ว่าเขาทอดให้มันตายไปแล้ว หนูไม่กลัวมันจะมากัดปาก
ดูเนี่ยดูดิ
อืมกินเยอะเลย
อร่อยไหมคะนายา
อร่อยใช่ไหม
หนูกินอะไรไปคะนายาหนูกินอะไรไปคะ
เหงา
กินหนอนเหรอหนอนอร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงคะ แล้วคืออร่อยไหมคะ โอ้เอาจิ้มน้ำจิ้มด้วย
โอ้คุณหน่อยชอบขนาดนี้เลย
นี่คืออร่อยไหมคะเนี่ย ค่ะก็คือพาลูกๆมากินของแปลกๆเนี่ย ความจริงนอกเหนือจากสร้างความสนุกนะคะ คือเราก็แฝงที่จะสอนน้องๆไว้ว่า อาหารน่ะอะไรก็ตามเนี่ยที่มันอยู่มาในจานเนี่ย แต่ละวัฒนธรรมเนี่ยเขาอาจจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างพวกแมลงเนี่ยบางคนก็กิน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็มีโปรตีนสูงมาก มีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็ไม่อยากให้เด็ก ๆ เนี่ยมีความเลือกกินกันก็เลยฝึกให้เขาได้กินของแปลกๆกัน ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จค่ะเพราะดูจะชอบกันมากเลย อันนี้นะคะก็จิ้งหรีดค่ะ นี่กินแล้วนะกรอบๆอร่อย
เอ๊ะ
อืม
กินอย่างอื่นบ้างได้ไหมเนี่ยยาน่าเนี่ย
นี่นะคะ ดักแด้นะคะ มันนิ่มแบบสกุชชี่เลยค่ะ มันแบบกดกดได้ไม่ใช่เลย
นี่นะคะ นี่คือไข่มดแดง ไข่เจียวไข่มดแดงค่ะแดงนะคะโอ้อร่อยไหมคะนายา
อร่อยไหมคะ
อ่ะอ่ะ
อันนี้นะคะคือไข่มดแดงค่ะ
ใช้ได้นะคะ
วันนี้นะคะเราก็เที่ยวสนุกมากกินหนอนอร่อยมากเลยค่ะ พอกินเสร็จเราก็จะกินไอติมเรนโบว์กันค่ะ
ไอติมชอนไอติม กินไอติมหน่อยอ้ำโอเคทางนั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมกันเลยนะคะ นายา
เรามาเจอคลิปหน้ากันอีกนะคะ